คุณพี่คะ เจขอนั่งลงจิบชาก่อนนะคะ เรื่องนี้มันยาวและลึกซึ้งกว่าที่คุณคิดเยอะ คือถ้าเราจะพูดถึงแม่เป้ยปานวาดในพุทธศักราชนี้เนี่ย เราจะมามัวพูดเรื่องน้ำตา เรื่องความเศร้าไม่ได้แล้วนะ เพราะนั่นมันปีเก่าค่ะ ตอนนี้แม่เป้ยเวอร์ชั่น 2026 คือสิ่งที่เจเรียกว่าม่ายทรงเครื่องระดับพรีเมียม คือคุณพี่ดูสิ ผู้หญิงอะไรยิ่งอายุเยอะ ยิ่งมีลูกสอง แต่ออร่าความสาว ความฉ่ำ ความวาวมันพุ่งปรี๊ดจนดารารุ่นน้องบางคนยังต้องอาย เออ เจ๊ก็ทาครีมเหมือนแม่เขานะ แต่ทำไมหน้าเจ๊เหมือนเพิ่งโดนของเข้าล่ะ ไม่เข้าใจจริงๆ แต่เอาเถอะ สิ่งที่ทำให้เจ๊ต้องรีบมาตั้งกล้องอัด podcast วันนี้ก็คือ รอยยิ้มของแม่ค่ะ คุณพี่สังเกตไหมว่าช่วงหลังๆ มาเนี้ย รอยยิ้มแม่เป้ยมันดูมีนัยแฝง มันไม่ใช่รอยยิ้มของคนโสดที่เหงาหงอย แต่มันคือรอยยิ้มของคนที่มีความลับที่แสนหวานซ่อนอยู่ข้างใน แล้วไอ้ความลับเนี้ยแหละ ที่มันเริ่มรั่วไหลออกมาผ่านปลายนิ้ว เวลาแม่เขาตอบคอมเมนต์ใน IG เจ๊บอกเลยนะว่า การที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะพิมพ์คำว่า ขอบคุณนะที่รัก ออกมาสู่สาธารณะเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และมันไม่ใช่การกดผิดแน่นอนค่ะ คนระดับเป้ยปานวาด กรองแล้วกรองอีกก่อนโพสต์ เพราะฉะนั้นประโยคนี้มันคือการประกาศชัยชนะเหนือความเศร้าครั้งเก่าแบบนิ่มๆ แต่เจ็บจุกถึงทรวง เจ๊มองว่านี่คือบทนำของมหากาพย์ความรักครั้งใหม่ ที่จะทำให้วงการบันเทิงต้องจารึกเลยล่ะค่ะคุณพี่ เดี๋ยวเราต้องมาถอดรหัสกันต่อว่า ที่รักคนนี้เขาเป็นใคร มาจากไหน และทำไมถึงมาปรากฏตัวเอาตอนนี้ มาค่ะคุณพี่ เรามาทำตัวเป็นนักสืบกันต่อ เจ๊ไปซูมดูคอมเมนต์นั้นมาแล้วค่ะ แบบซูมจนเห็นพิกเซลหน้าจอเลยนะ ประโยคที่ว่า ขอบคุณนะที่รักเนี่ย มันไม่ได้ลอยมาเดี่ยวๆนะ แต่มันมีการตอบกลับหนุ่มโปรไฟล์ดีคนหนึ่ง ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เรื่องงานอุ๊ยหรือว่าเขาทำงานด้วยกัน หรือจะเป็นดีลธุรกิจ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดีลธุรกิจบ้านไหนเขาเรียกกันว่าที่รักคะคุณพี่ ที่รักคะ ช่วยเซ็นเช็คใบนี้ให้หน่อยงี้เหรอ บ้าบอ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เจวิเคราะห์ดูแล้วคำว่าที่รักมันมีน้ำหนักของความผูกพันอยู่ในนั้นสูงมาก แล้วคุณพี่ดูอีโมจิที่แม่ใช้สิคะ หัวใจสีแดงดวงโตๆ ไม่ใช่สีขาว ไม่ใช่สีเหลืองที่แปลว่าเพื่อน แต่มันคือสีแดงแรงฤทธิ์ที่สื่อถึงความรักที่ร้อนแรง ว้าย เจ๊พูดเองก็เขินเอง นี่เจ๊มโนไปถึงไหนแล้วเนี่ย แต่คุณพี่ลองนึกตามเจ๊นะ ถ้าเราโสดมาสักพัก แล้วมีคนมาคอย support เราในวันที่เราเหนื่อย แล้วเราเรียกเขาว่าที่รักออกสื่อเนี่ย มันคือการ soft launch หรือการเปิดตัวแบบนิ่มๆ ชัดๆ เลยค่ะ เหมือนแม่เขากำลังส่งสัญญาณบอกคนทั้งโลกว่า ฉันไม่ว่างแล้วนะจ๊ะ มีคนจับจองหัวใจแล้ว อะไรประมาณนี้ ซึ่งเจ๊บอกเลยว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก เพราะมันทำให้คนสงสัยแต่ไม่ฟันธง และทำให้แม่ยังคงเป็นพื้นที่น่าสนใจของสื่อต่อไปได้ยาวๆเลยล่ะค่ะ คุณพี่คะ เจ๊ไปทำการบ้านมาให้แล้วค่ะ หลังจากส่องคอมเมนต์นั้น เจ๊ก็จิ้มเข้าไปในโปรไฟล์หนุ่มคนนั้นทันที อุ๊ยตาย โปรไฟล์เขาไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ คือเป็นนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ที่มีไลฟ์สไตล์แบบไฮโซก็หรูสุดๆ ชอบท่องเที่ยวต่างประเทศ รักงานศิลปะ และที่สำคัญดูเหมือนเขาจะติดตามแม่เป้ยมานานมาก เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นแฟนคลับที่เลื่อนขั้นมาเป็นแฟนครับ อุ๊ย มุกนี้เชยจังเลยเจ๊ แต่ยังว่าแหละค่ะ ผู้หญิงอย่างแม่เป้ยน่ะ ผู้ชายที่เข้ามาต้องมีบารมีพอสมควรนะ เพราะแม่เป้ยเขาคือไอคอนของผู้หญิง strong ถ้าผู้ชายไม่เก่งจริง ไม่อบอุ่นจริง เอาแม่ไม่อยู่แน่นอนค่ะ แล้วเท่าที่เจ๊ดูนะ ทั้งคู่มีการไปเช็คอินสถานที่ใกล้ๆกันบ่อยมากในช่วงเดือนที่ผ่านมา ถึงจะไม่มีรูปคู่หลุดออกมาตรงๆ แต่กลิ่นอายความรักมันฟุ้งกระจายไปทั่ว IG Story เลยล่ะค่ะคุณพี่ คุณพี่ลองนึกภาพตามนะ คนสองคนที่เริ่มรู้สึกดีต่อกัน ไปทานข้าวที่เดียวกัน แต่ลงรูปคนละมุม แล้วแอบมาคอมเมนต์หวานๆให้กันเนี่ย มันคือช่วงเวลาที่หวานที่สุดของการเริ่มต้นใหม่เลยนะ เจ๊ละอยากจะแหมมไปถึงดาวอังคารจริง ๆ ค่ะแม่เป้ยขา แต่ก็นะ เจ๊ก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อย เพราะวงการบันเทิงไทยน่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ วันนี้ที่รัก พรุ่งนี้ที่ลืม เจ๊ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ อยากให้คนนี้คือ the right one ของแม่จริง ๆ สักที และที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะคุณพี่ ไม่ใช่แค่เราที่ตื่นเต้นค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงของแม่เป้ยเนี่ย ตัวดีเลยค่ะ เจ๊ไปตามอ่านมาเพื่อนสนิทแม่แต่ละคนเข้ามาคอมเมนต์แซวแบบมีเลสไนมาก บางคนส่งอีโมจิหน้ายิ้มกรุ้มกริ่ม บางคนบอกอุ๊ยอุ๊ยอะไรยังไงจะเพื่อน คือถ้าเป็นคนนอกหรือเป็นแค่เพื่อนกันจริง ๆ เพื่อนดาราเขาไม่แห่กันมาแซวขนาดนี้หรอกค่ะ จริงไหมล่ะ ถ้าเพื่อนเจ๊เรียกคนอื่นว่าที่รักทั้งที่เป็นแค่เพื่อน เจ๊คงคอมเมนต์ด่าไปแล้วว่าเป็นบ้าเหรอ แต่นี่ทุกคนดูพร้อมใจกันยินดีปรีดามาก มันเลยทำให้เจ๊ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่า คนนี้แหละใช่เลย และที่สำคัญนะ แม่เป้ยก็ไม่ได้ลบคอมเมนต์เหล่านั้นทิ้งด้วยนะจ๊ะ แถมยังเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์เพื่อนๆที่มาแซวอีกด้วย มันคือการยอมรับกลายๆหรือเปล่าคะคุณพี่ เจ๊ว่านี่แหละคือเสน่ห์ของแม่เป้ย คือไม่ต้องมานั่งแถลงข่าวใหญ่โตให้คนด่า แต่ใช้วิธีการเมาส์มอยผ่านโซเชียลให้คนลุ้นตามกันไปเอง เป็นจริตตัวแม่ที่พรีเมียมและดูแพงที่สุด เท่าที่เจ๊เคยเห็นมาเลยค่ะ งานนี้เจ๊บอกเลยว่าสำนักข่าวทุกสำนักต้องเตรียมพาดหัวรอแล้วล่ะ เพราะถ้ามีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ เว็บล่มแน่นอนค่ะ เอาล่ะค่ะคุณพี่ เรื่องราวของแม่เป้ยกับคำว่าที่รักในวันนี้ มันสอนให้เราเห็นอะไรหลายอย่างเลยนะ อย่างแรกเลยคือ ความสวยและความดี มันจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาเราเองค่ะ ไม่ว่าอดีตจะพังทลายแค่ไหน แต่ถ้าเราใจสู้และรู้จักรักตัวเองแบบแม่เป้ย วันหนึ่ง สวรรค์ก็จะส่งของขวัญชิ้นใหม่มาให้เราเอง อุ๊ย เจ๊เริ่มจะเข้าโหมดธรรมะแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้กลับมาโหมดเมาส์ก่อน เจ๊สรุปให้นะคะว่า งานนี้แม่เป้ยมีลุ้นเปิดตัวแฟนใหม่สูงถึง 99.99%ค่ะ ส่วนอีก 0.01%เจ๊เก็บไว้เผื่อแม่จะบอกว่าแมวพิมพ์แล้วกันนะคะ <laughs> แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไง เจ๊และช่องตามกระแส podcast ก็ขออวยพรให้แม่มีความสุขที่สุดนะคะ เพราะผู้หญิง strong แบบแม่เป้ย ควรค่าแก่การได้รับความรักที่ซ่อนเร้น เอ๊ะ ความรักที่ชัดเจนและมั่นคงที่สุดค่ะ เอาล่ะคุณพี่ ฟังแจ๊เมาส์มายาวเหยียดขนาดนี้แล้ว ใครมีความเห็นยังไง หรือแอบไปเห็นหนุ่มปริศนาคนนั้นที่ไหนมาบ้าง มากระซิบบอกเจ๊ในคอมเมนต์ด่วนเลยนะคะ เจ๊รออ่านรัวๆเลยค่ะ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องตามกระแส podcast ของเราไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวซุบซิบระดับพรีเมียม ที่เจ๊จะคาบมาฝากกันแบบนี้ทุกวันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวไปส่อง IG แม่เป้ยต่อก่อนนะคะ เผื่อมีภาคต่อ สวัสดีค่ะ